สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่าเรื่องประเด็นนะฮะว่าคองกับก็อตซิลล่าเนี่ยใครเป็นฝ่ายชนะ อ่ะ ผมกล้าพูดได้เต็มปากเลยนะครับว่าก็อตซิลล่าเนี่ยแหละฮะคือผู้ชนะตัวจริง ถามว่าทำไมมีเหตุผลอะไร ทั้งทั้งที่ตอนจบถ้าคนถ้าคนดูไปแล้วนะฮะก็จะบอกว่าตอนจบมันก็ไม่ได้ฆ่าไม่ได้แกล้งกันปะวะก็อตซิลล่าก็ถอยหลังเข้าคอง คองก็ยืนดูก็อตซิลล่าแบบโชว์หำเหี่ยวเป็นวัน จริงๆแล้วอ่ะมันจะมีอยู่ฉากฉากหนึ่งที่มันสู้กันในเมืองฮ่องกงอ่ะก็อตซิลล่ามันก็มันก็จับจุดได้อะไรเงี้ยมันก็หันมาสวนกลับพอสวนได้นั่นแหละมันก็ใช้หางมั้งล็อกคองปะไม่รู้ว่ะแต่คือมันมันก็ตีนไปตีนมาจนก็อตซิลล่ามันได้โอกาสนะมันก็เลยซัดคองเต็มที่แล้วมันก็เอาที่ผมจำได้นะมันเอากรงเล็บเนี่ยข่วนตรงหน้าอกคองอ่ะแล้วงั้นมันก็เอาส้นตีนเนี่ยเหยียบตรงหน้าอกคอง คือบอกว่าตอนนั้นคองคือลุกขึ้นมาไม่ได้เลยฮะนั่นแหละฮะฉากที่เหยียบนั่นแหละมันคือฉากเหมือนกับประกาศว่าก็อตเนี่ยแหละมันคือก็อตจริงๆมันได้ชนะคองไปที่เรียบร้อยแล้วแล้วมันไม่ซ้ำเลยเว้ยพอมันเหยียบเสร็จเหมือน spoil เลยนะก็คือ spoil ไปเลยพอมันเหยียบเสร็จมันก็มองคองก่อนที่มันจะมองอันนี้กันมันก็ขู่กันอะเหมือนพ่นขี้ฟันกันไปก็อตซิลล่าพ่นขี้ฟันมาก่อนคองก็พ่นขี้ฟันกลับพอสองตัวนี้ได้กลิ่นปากกันแล้วมันก็เดินหนีกันไปอะไรเงี้ยคือมันก็เป็นก็อตซิลล่ามันก็พูดกับเหมือนกับย้ำๆว่าต่อไปแกก็อย่ามาอะไรมาสู้กับฉันประมาณนั้นอ่ะเออเหมือนกับสัตว์สัตว์ร้ายกับสัตว์ร้ายอ่ะประมาณนั้นอ่ะและที่เหมือนตอนจบมันจะมาซัดกันอีกรอบมันมันก็เกือบจะซัดกันนะแต่ว่ามันไม่ซัดกันอ่ะมันก็เดินหนีกันไปเพราะมันก็เหมือนกับก็อตซิลล่ามันรู้ว่าคองเป็นไม่ชีวิตภัยอะไรเงี้ยมันก็มาช่วยสู้กับอะไรเมกาก็อตซิลล่าปะไอหุ่นยนต์ตัวนั้นไอชิบหายโหดชิบหายหุ่นยนต์เหี้ยอะไรไม่รู้แม่งทำก็อตซิลล่าเกือบตายอ่ะดีนะก็อตซิลล่ามันช่วยกับคองอ่ะเออคองก็เด็ดหัวไม่ได้แล้วก็ชูขึ้นท้องฟ้าประกาศว่ากูฆ่าไม่ได้แล้วนะแล้วก็อตซิลล่าก็จากไปคองก็ยืนนั่นแหละไว้อะไรก็อตซิลล่าสามวิแล้วก็หนังก็จบอ่าผมกล้าพูดได้เต็มปากเลยว่าก็อตซิลล่าเนี่ยคือผู้ชนะที่แท้จริงคองเนี่ยอาจจะไม่ได้แบบว่าขนาดนั้นแต่คองก็ทำดีที่สุดแล้วคองมันก็ช่วยก็อตซิลล่าได้แต่ก็อตซิลล่าคือผู้ชนะคองครับผมจบละสองนาทีไปเพราะไม่มีคลิปจะลงไงไม่มีคลิปจะลงก็เลยมาพูดเรื่องคองนั่นแหละเพราะเพิ่งดูมาไม่ได้ดูในโรงเลยดูเว็บเถื่อนจบ